สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีจ้านะพี่นกนะโอเคนะ หญิงแกร่งของเรานี่เอง <laughs> โอเคพี่นกเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนทำอะไรแล้วมาทำ
<laughs>
Droprich ได้อย่างไรนะแล้วอยากให้เล่าว่า
โอ้ยเมื่อก่อน
ความรู้สึกตัวนี้เป็นอย่างไรมันเปลี่ยนไปเยอะไหมจากปีที่แล้ว ยังหาเงินทำธุรกิจ Droprich อยู่เลยมาวันนี้ กำลังมีเงินเก็บหนึ่งล้านห้าแสนบาท feeling มันเป็นยังไงอาจารย์ลองเล่าสิ
ได้ค่ะ
<laughs> ดูหน้าพี่ไม่เครียดเลยเนาะ
ก็สวัสดีค่ะ
คืน อ่า
สวัสดีค่ะทุกคนก็ชื่อนกนะคะ นกก็ทำมาหลายอย่างอยู่นะทุกคนงานประจำก็ทำขายตรงเคยไปแจกใบปลิวก็เคยนะ สต็อกของออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ยก็เคยไปสต็อกนะ แต่ว่าก็คือไม่ไม่ได้สำเร็จอะไม่ได้สำเร็จเกี่ยวกับออนไลน์ประมาณนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องการขายนะคะแล้วก็อาชีพแบบว่าล่าสุดเลยเนี่ยก่อนที่จะมาเจอที่นี่ก็คือไปเป็นแม่ค้าไปเป็นแม่ค้าขายเกี๊ยวซ่าค่ะ
ครับ ครับ อืม
อยู่ที่แบบตลาดนัดอยู่ต่างจังหวัดเลย ตอนนั้นคือไปแบบว่ากู้ตังไปนะ ไม่มีตังแล้วไม่เหลือตังแล้วอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเราติดลบกับการแบบไปสต็อกของไปขายออนไลน์แบบเยอะมาก
ครับผม
ตอนนั้นก็คือตอนที่สต็อกครั้งสุดท้ายก็คือกู้ตังมาสต็อกแล้ว
อือฮะ
ยืมตังมาสต็อกแล้วเพราะเราอยากขายได้
อืม
แต่มันขายไม่ได้สักทีหนึ่งทีนี้ก็ไปเป็นแม่ค้าก็
ครับ
ใช้เงินประมาณแสนหนึ่งอะค่ะ แล้วมันไปเจอวิกฤตตรงที่ว่าแบบเราขายไม่ได้โควิดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วย ตอนนั้นคือไม่เหลือเงินเลยทุกคน ไม่เหลือตังค์เลย ก็คือกลับบ้านแบบว่า แบบเป็นหนี้กลับบ้านก็คือขนของกลับบ้านแบบหนีค่าเช่าอ่ะหนีค่าเช่ากลับอ่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องแถวแล้วอ่ะ เออแล้วก็คือเอาลูกกลับมาด้วยอะไรเงี้ย
มัน อารมณ์มันยังไงพี่ไอตอนนั้นอารมณ์อารมณ์เป็นยังไงตอนแบบแบกของหนีเขาอะ
ดาวมากเลย
ตอนไม่มีเงิน
ดิ่ง ดิ่งมากดาวมากรู้สึกแบบเครียด รู้สึกเครียดรู้สึกแบบว่า นอนไม่ค่อยหลับรู้สึกเครียดรู้สึกกดดัน รู้สึกแบบ ทำไมชีวิตเป็นแบบนี้เออทำไมแบบชีวิตเราเป็นแบบนี้วะมันมันจะมีโอกาสอะไรอีกไหมมันจะมีแบบว่างานอะไรดีๆไหมถ้าเกิดคือยิ่งโควิดด้วยอะไรเงี้ยคือมันมันแย่ไปหมดเลยอ่ะมันแย่ไปหมดคือวิกฤตไปหมดทุกอย่างเพราะว่าเงินไม่เหลือแล้วแล้วก็คือเป็นหนี้เขาก็เริ่มทวง
ครับ
ไม่มีทางออกเลยอ่ะตอนนั้นคือเครียดมากเลยอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงจริง
ครับ
คิดแต่ว่า
ครับ
มันก็เหลือช่องทางสุดท้ายก็คือแบบออนไลน์อ่ะ ก็เลยแบบว่าเข้าไปแล้วก็ไปเจอพี่ต่าย
อ่าฮะ
เข้าไปเจอพี่ต่ายแล้วก็ได้มาได้มาทำ
ครับผม ตอนนั้นไม่เหลือ
วันแรกมาเนี่ยก็คือไม่ได้มีตังค์นะ
ไม่ ไม่เหลือเลยเหรอพี่หรือว่าไงตอนนั้นมันไม่เหลือจริงๆเหรอ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
อ่ะแล้วตอนนั้นไม่กลัวเหรอ
เพราะว่ามันมันต้องขายหลายอย่างแล้วลูกด้วยอ่ะ
ไม่ไม่กลัวเหรอ อ่ะไม่กลัวเหรอตอนนั้นตอนที่ไม่มีเงินอารมณ์มันเป็นยังไง
ไม่อยากคุยกับใครเลยไม่อยากเจอคนไม่อยากคุยกับใครอยากจะเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่
มันไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีทางออก แล้วก็คือความไม่มีตังค์อ่ะแล้วก็ไม่อยากจะโทรโทรศัพท์ไม่อยากจะคุยกับใครแบบไปไหนแล้วก็คือเราจะกลายเป็นคนที่แบบตัวเล็กอ่ะตัวเล็กไปเลยแบบ ไม่อยากไปเจอคนเลยบอสรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำยังไงจริงตอนนั้นอ่ะเราเราเราเครียดเรา
แล้วมีมีอารมณ์แบบว่า
เราไม่มีทางออก
เวลาอยากกินอะไรไม่ได้กินแล้วหิวไหมเวลาเจอนู่นนี่มีมีมีไหม
โอ้ยอยากกินขนาดชานมไข่มุกอ่ะ สิบเก้าบาททุกคนสิบเก้าบาทชานมไข่มุกแบบเฮ้ย
อืม
อยากกินจังเลยอ่ะเออแล้วแบบ
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้อืมกินไม่ได้เราแบบว่าไม่มีตังค์นะอะไรเงี้ยคือไม่กล้าแบบว่าพาลูกไปเซเว่นกลัวแบบว่าเขาหยิบของนู่นนี่นั่นเราก็กลัวไม่มีตังค์จ่าย
อือหือ
เคยคิดอยู่นะแบบถ้าแบบมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะจะไม่เอาแล้วคือจะไม่กลับมา feel นี้อีกแล้วคือเราจำความรู้สึกตอนนั้นได้แล้วเราแบบว่า ฉันจะไม่กลับขอแค่ฉันมีโอกาสอะจะไม่กลับไป feel นั้นเลยอะ คือมันเป็นอะไรที่มันเลวร้ายในชีวิตมากแล้วเรารู้สึกว่าถ้าให้เราทนอยู่กับชีวิตแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะโอ๊ยยอมตายดีกว่าทุกคนคือยอมตายเลยถ้าเกิดว่าต้องทนกับชีวิตแบบนั้นคือไปตลอดนะมันเป็นอะไรที่แบบไม่โอเคชีวิตไม่โอเคเลย
อือหือ อือหือ
พอพอมาเจอ
อืม
Droprich ก็คือสู้แล้วก็คือทำทุกอย่างเลยเพื่อที่แบบจะเปิดร้านให้ได้อะ เพื่อที่จะมีลิงก์อะเพื่อที่แบบจะทำอะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า
อือหือ อ่ะแล้ว
อาจจะเป็น choice สุดท้ายมั้งในชีวิต
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วพี่นกมั่นใจได้ไงว่าที่เนี่ย มันจะรอด อ่ะแบบความรู้สึกเลยในเมื่อเพราะว่าแม่งก็มีหลายที่เลยเกินมันมีหลายที่นะมันมีหลายที่หลายบริษัทโน่นนี่นั่น แล้วพี่ทำไมถึง มั่นใจว่าที่นี่จะรอด เพราะที่นี่ไม่ได้สร้างภาพนะ
เอาจริงๆ
หยาบด้วยประเด็น
ไม่รู้ คือไม่รู้ว่าแต่ว่า จะทำฉันอยากทำเพราะว่าเห็นเห็นคนอื่นทำได้แล้วคือเรามั่นใจ มั่นใจในตัวบอส
อืม
เพราะว่าบอสคือคนที่แบบว่าเคยสำเร็จมาแล้วบอสสำเร็จอยู่แล้วแล้วบอสก็คือเอาวิชามาถ่ายทอดมาสอนแล้วก็เห็นว่าบอสสอนทุกๆวันเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วถ้ามันมีคนสอนเรา
อืม
มีคนสอนเราคือพี่คือคนหนึ่งที่
เออ
จะไม่สนใจเลยว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายแต่ถ้ามีคนสอนคือเราจะพร้อมทำเราจะพร้อมทำขอแค่มีคนบอกมีคนสอนมีคนชี้แนะ
อืม
มีคนแนะนำอ่ะเออคือพร้อมทำพร้อมเรียนรู้เลย
อ่าฮะ
มันอาจจะเป็นช้อยสุดท้ายในชีวิตด้วยมั้งตอนนั้นอะแต่เราก็ลึกๆในใจคือเราเห็นคนอื่นทำได้ไง ลึกในใจเราเห็นคนอื่นทำได้ถ้ามีคนทำได้อ่ะเออเราว่า
อืม
เราต้องได้อ่ะเออกูต้องได้บ้างอ่ะเออมันต้องมี สักนิดนึงบ้างอ่ะถ้าเรียนรู้จากคนคนเดียวกันอ่ะเออมันมันต้องได้บ้างอ่ะทุกคน
อื ม
ถ้าเราเรียนรู้จริงๆอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆ
อ่าฮะ เหรอ แล้วตอนนั้นตอนเข้ามาแรกๆแล้วตอนเข้ามาแรกๆฝันฝันของพี่คือ
แล้วก็คือหนึ่งปี
เดือนเท่าไหร่
อยากได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อยากได้หนึ่งแสนอยากได้วันละสามพัน
แสนหนึ่งว้าวว้าวแล้ว ฮะ
ใช่
อยากได้อยากได้
คิดว่าแบบว่าอยู่ได้และชีวิตคือแบบว่าไม่ไม่เครียดไม่เดือดร้อนแล้วเรามีตังค์ใช้จ่ายใช้หนี้แล้ว
อ่าฮะ เหรอ
ถ้าแสนหนึ่งได้เลยค่ะเราโอเคเลย
แล้ว แล้วอยู่
เราโอเค
แล้วมามามาฝันเดือนละหนึ่งล้านได้ยังไงอ่ะอยู่ๆมันหนึ่งล้านได้ไง อยู่ๆมัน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 มาตรงไหนที่แบบอยู่ๆว่ากูรัก
ตอนนั้นอะ ทำทำไปประมาณ เราเราเริ่มเรียนรู้แล้ว อ่าแล้วเราก็เห็นว่ามีคนที่ทำได้เดือนหนึ่งหลายแสน
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นว่ามีคนทำได้เดือน เป็นล้านเรารู้เริ่มรู้สึกว่าพอเราได้เรียนรู้เราได้มาแบบมาฟังมาคลุกคลีเนี่ยเหมือนกับว่า เฮ้ยมันมันมีโอกาสว่ะเออมันมีโอกาส
อือฮะ
มันมีโอกาสว่ะเฮ้ย ถ้าได้วันละสามหมื่นคือมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้เราเริ่มคิดแล้วตอนนั้นคือเริ่มตั้งเป้าแล้วตอนนั้นคือก็แค่แบบประมาณเฉลี่ยประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่นคือเข้ามาประมาณหลายเดือนแล้วนะบอส
อ่าฮะ
เข้ามาประมาณแบบห้าเดือนหกเดือนแล้วนะเราจะได้เฉลี่ย
อ่าฮะ
แปดหมื่นเก้าหมื่นตอนนั้นคือยิง ad ไงทีเนี้ยพอเราเริ่มเห็นคนว่าแบบเฮ้ยเขาได้ล้านได้
อ่าฮะ
อ่าเขาได้ล้านได้ประมาณเดือนเดือนกันยาเดือนกันยาปีที่แล้วเราเริ่มคิดว่าเฮ้ยถ้าได้วันละสามหมื่นเออมันจะเป็นยังไงวะเราก็เริ่มเขียนเป้าหมายแต่ก็ไม่รู้นะ
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะถึงมาได้หรือเปล่าแต่เราเริ่มแบบว่าเริ่มคิดแล้วแบบเฮ้ยถ้าได้วันละสามหมื่นต้องต้องดีแน่ต้อง
อ่าฮะ
work แน่ต้องโลกต้องสดใสกว่านี้แน่ เริ่มฝันใหญ่ขึ้นพอเราแบบว่าได้มาคลุกคลีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยแบบ
แล้ววันนี้แล้ววันเดือนเดือน
ก็เลยทำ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 
เดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คิดไหมว่าจะแตะล้านสาม เอาแบบความจริงเลยคิดหรือไม่คิด
เอาจริงๆนะ
เออ
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อใช่รู้สึกว่าตอนที่บอสทักมาว่าแบบว่าเฮ้ยพี่เดือนนี้เราต้องล้านนะเออเดือนนี้ต้องล้านนะแบบ
ไม่เชื่อ <laughs> อุ๊ย เออผมไปบอกพี่ว่าไงผมบอกพี่ว่าไง
นี่รู้สึกแบบ เฮ้ย
ผมบอกพี่ว่าไงโอ้พี่บอกว่าพี่บอกว่า
<laughs> บอสบอกว่า
พี่บอกว่าจะทำให้ถึงนะเออพี่จำได้ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ
เออบอสว่า
จะไม่ใช่พี่จะบอกว่า
อะไรนะ
จะพยายามพี่บอกว่าจะพยายามนะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ต้นเดือนเลยอ่ะ
พี่บอกจะพยายามอ่ะ
เออ ต้องถึงนะเดือนนี้ยังไงก็ต้องถึงล้านนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อใช่ไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
ยังไม่เชื่อไม่เชื่อตัวเอง
พี่ยังไม่เชื่อหรือว่าไง เพราะว่า
ไม่เชื่อตัวเองเลยว่าแบบว่ามันจะได้
เราไม่เคย
ไม่เคยได้เราไม่เคยได้เราเลยไม่เชื่อ
อืมอืม ครับ พี่นุพี่นกรู้ไหมตอนนี้พี่นกอายุเท่าไหร่
ก็ ไม่ได้เชื่อหรอกแต่แค่ว่า
พี่นกอายุเท่าไหร่ พี่นกอายุเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบหกค่ะ สามสิบหก
สามสิบหก พี่นกใช้เวลาสามสิบหกปีในการหาเงินล้านเดือนล้านแรก
ค่ะ
ผมอายุยี่สิบเจ็ดพี่นกสามหก พี่นกจะเชื่อผมไหมว่า ล้านต่อไป แค่เดือนสองเดือน ล้านแรกจะใช้เวลาสามสิบหกปีของพี่นก แต่ล้านต่อไปใช้เวลาเดือนเดียว เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับผมมาแล้วตอนอายุยี่สิบเจ็ด และมันกำลังจะเกิดขึ้นกับพี่นกเดือนนี้พี่ได้ไม่ต่ำกว่าสองล้าน จริง ถ้าพี่ยังทำอยู่อย่างนี้ เอาคอนเทนต์ซื้อทองออกไปอย่างนี้เรื่อยๆเดือนนี้เกินสองล้านแล้วก็จะแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆของมัน เออ ก็คือใช้เวลาสาม สามสิบหกปีแต่ว่ามันอยู่นี่แค่ปีเดียวนะ แต่หลังจากนี้มันจะเดือนละล้าน จริงๆดีไม่ดีปีหน้าพี่นกได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน เพราะว่าเราเราเป็นคนสร้างระบบเนี่ยเรารู้ไง เออเรารู้เราเคยเห็นเนี่ยเรารู้ เอาเป็นว่าทำตามนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ไปเองของมันนะ
ค่ะ
ดีใจไหม พี่กำลังจะมีทอง
ดีใจดีบอสไม่เคยได้นะ
สองร้อยบาทแล้วกำลังจะมีรถปอร์เช่ อีกสามเดือนไปเอาปอร์เช่กันนะโอเคไหมตื่นเต้นไหม <laughs> พี่นกบอกบอกอะไรผมก็ทำหมด
ตื่นเต้นตื่นเต้น บอกอะไรก็ทำจริง
เออ อ่ะ อ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนนี้
ก็วันนี้
วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้เอามาเปิดโชว์เพื่อนๆหน่อย
วันนี้ใช่ไหม
ตอนตอนนั้นตั้งสามหมื่นตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนั้นตั้งแค่สามหมื่น วันนี้ก็ หกหมื่นสามแล้ว
หกหมื่นสามนะหกหมื่นสามวันนี้กี่วันแล้วพี่นกวันนี้วันห้าวันห้าวันได้เท่าไหร่
ใช่ แล้วก็ถอน
พี่นกถอนยังวันนี้
ห้าวัน ยังไม่ได้ถอนค่ะเดี๋ยวจะถอนเลย ห้าวันสองแสนเก้าค่ะ
อ่าห้าวันเท่าไหร่เนี่ย อ่าห้าวันเกือบสองแสนสามแสนเยอะไหมเพื่อนๆ
สองแสนเก้าหมื่นหก
<laughs> อยากได้ไหมนะเนี่ย
โคตรเยอะ
มาเรียนเอานะ สอนเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวถอนตังนะคะบอสเดี๋ยวถอนตังหนึ่งแสนบาทวันนี้
โอเคอ่ะพี่นกถอนเนี่ยเพื่อนๆถอนเงินเนี่ยมันจะเข้า
กดถอนก่อน
real time นะพี่นกมีเงินอยู่ในระบบเท่าไหร่พี่นก
มีอยู่ประมาณเจ็ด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 แสนสี่ค่ะ
อ่าเจ็ดแสนสี่นะ พี่นกกำลังจะไปซื้อทองเพิ่มนะอีกประมาณยี่สิบบาทนะเป็นห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะ
ก็จะกดถอน
ตอนนี้ก็มีทองเก็บสามสิบแล้ว
แล้วก็ใส่เลขบัญชี
เห็นไหมทุกคนซื้ออย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกซื้อทองสะสมไปเรื่อยๆนี่พี่นกอ่ะถอนให้ดูนะมันจะเข้า real time นะเพื่อนๆนะดู
ถอนหนึ่งแสนนะคะ ถอนหนึ่งแสนบาทนะคะทุกคนแล้วก็รอใส่รหัสยืนยัน หนึ่งแสนบาทเลยนะทุกคนถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะ ระบบนี้เรียลไทม์มาก
เดียวละเดียวละ
เดี๋ยวตื่นเต้น
ใครมีรายได้เกินละเดือนละหนึ่งล้าน
เมื่อวานเมื่อวานก็ถอน
มากด ไปเลยนะ
สี่สองศูนย์แปดหกหกนะคะ สี่สองศูนย์แปด
feeling feeling
หกหก เนี่ยถอนแล้ว ถอนแล้วทุกคน ก็จะเข้าบัญชี เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะ เป็นการถอนที่แบบ
ครับ อย่าลืมช่วงแรกที่เราสอนกันไปเด้
เร็วมากอ่ะ
อได้ตังค์มาแล้วไปทำอะไรจำได้ไหมเนี่ย ได้ตังค์มาไปทำอะไรจำไว้ได้หรือเปล่า
ซื้อทอง
นะ
เดี๋ยวให้ดูรายได้เมื่อวานนะทุกคน อันนี้เป็นของเมื่อวานเนาะ เมื่อวานก็ประมาณหกหมื่นหกค่ะ แล้วก็วันที่สาม
ห้าหกหมื่นหก
วันที่สามสี่หมื่นสาม
สามสี่หมื่นกว่าบาท โอ้
วันที่สอง เจ็ดหมื่นสองวันที่สอง แล้วก็วันที่หนึ่ง
แค่มีคลิปซื้อทองแล้วไปโพสต์ใน TikTok เดี๋ยวมันนำส่งเองเพื่อนๆคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกนะเดี๋ยวมันนำส่งเอง
นั่น
คุณแค่มีคลิป
นี่จ่ายแล้วนะทุกคนแปลว่าเข้าแล้วนะ
ซื้อทอง โอเคเออมีคนจำได้อยู่
อ่ะแบบนี้แปลว่าจ่ายแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวไปเช็คนะทุกคน
อย่าไปใช้ตังค์ คนจะซื้ออะไรตัดออกไปก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไปให้มัน ซื้อทองก่อน แล้วมาทำคลิปโพสต์ใน TikTok ใน
นี่เข้าแล้ว
Reel
เข้าแล้วค่ะเข้าแล้ว
เอ อ เก้าหมื่นกว่าบาท
ตรงเป๊ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงเข้าเข้าวันละแสนเนี่ยพี่นกเออชีวิตชีวิตพี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
อืม โอ้ยตื่นเต้นมากเลย เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะบอสตื่นเต้นทุกวัน
ชีวิตพลิกนะ พี่ ปีหน้าพี่เป็นคนรวยแล้วนะ
แต่แบบว่าดอกนี้ทุกวัน
ปีหน้าพี่จะเป็นคนรวยทั้งปีเพราะว่าการที่เราจะเป็นคนรวยเนี่ยเราจะต้องหาเงินได้ ปีหนึ่งหนึ่งล้านเหรียญปีหนึ่งหนึ่งล้านเหรียญคือปีหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณสามสิบสามล้านบาทแสดงว่าปีหน้าทั้งปีพี่ได้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบล้านพี่เป็นคนรวยแล้วนะขึ้นขึ้นแท่นคนรวยแล้วตอนนี้อยู่เลเวลคนชั้นกลางอยู่ ปีหน้าขึ้นคนรวย <laughs> ไฮโซนะพลิกนะ
อ่า
เดือนที่ผ่านมายังหาเงินอัปเกรดอยู่เลย
แล้วก็ตอนนี้ก็มีทองเกือบ สามสิบแล้วนะทุกคน
ฮะ อ่ะพี่นกมีอะไรจะให้กำลังใจไหมเพื่อนๆแล้วสุดท้ายละอย่าลืมพี่นก อย่าลืมนะเพื่อนๆอัพสี่ชิ้นแล้วก็ไปเอาลิงก์ไลน์เอแล้วก็ไปเริ่มต้นทำนะ แล้วก็ลากคนเข้ามาในนี้เดี๋ยวคุยให้นะ แล้วก็ตั้งใจเรียนเยอะๆอ่ะพี่นกมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมสุดท้าย เลย
ก็ ลุยค่ะทุกคนลุยคือนี่คือโอกาส
นี่ก็
โอกาสที่แบบ เปลี่ยนชีวิตได้เร็วมากอะ เปลี่ยนชีวิตแบบทุกคนได้เร็วมากถ้าลุยตอนนี้นะทำตอนนี้นะ ทุกคนแค่เข้ามาเรียนรู้การใช้ระบบอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องเก่งอะไรมาก่อนเลยอะเพราะว่าอะไรนกก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดนะเรามาเรียนใช้อะไรรู้ป่ะ ไลน์ โอ เอ เรามาเอาสคริปต์มาเอา ไลน์ โอ เอ แล้วมาเรียนรู้ระบบทุกคนระบบนี้คือสามารถที่จะให้ผลิตผลิตให้กับทุกคนได้ตลอดเวลาคือนกอะอยากได้แค่วันละ สามพัน ทุกคนตอนนี้ยังได้มาเป็นวันละ หกหมื่น อะคิดดูว่ามันแบบว่าสุดยอดขนาดไหน ทุกคนอาจจะบอกว่าผ่านไปหนึ่งปีต่อจากนี้ถ้าวันนี้ทุกคนตัดสินใจนะถ้าวันนี้ทุกคนตัดสินใจนะ ผ่านไปหนึ่งปีต่อจากนี้ทุกคนก็จะมาพูดแบบนี้ว่าแบบโอ้ยโชคดีมากเลยที่ตัดสินใจทำ Droprich วันนั้นที่ตัดสินใจสู้วันนั้นอะผ่านมาหนึ่งปีแล้วอะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้เดือนละล้านอะทุกคนหลังจากนี้คือมันจะไวมากมันจะไวกว่านกอีกหลังจากนี้นะมันจะไวมากๆไวกว่านกด้วยถ้าคุณตัดสินใจแล้วคุณคือแบบลุยเลยลุยเลยสู้ๆเป็นกำลังใจให้
อืม
เนาะโอเคค่ะบอส
โอเคพี่นก